ค่าอาหารทั้งหมด 1,000 บาทค่ะ
พวกแก แบตหมดอ่ะ
คนอย่างเยป๊อปอะต้องเอาให้เข็ด
เนียนกินฟรีขนาดเนี้ย ยายป๊อปเอ้ย ของฟรีมีที่ไหน
อิ่มจังตังอยู่ครบ ไหนๆก็กินฟรีละ ขอกินต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะ หอมอร่อยแบบเนี้ย พวกแก ฉันไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะมีคนโทรมา
ป่านนี้คงเงือบไปแล้วมั้ง
เอ้ยเพื่อนๆนี่อิ่มกันหรือยังอ่ะ โอเค น้องคะเก็บเงินเลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่าอาหารทั้งหมด 1,000 บาทค่ะ
โอเค
ป๊อป เดี๋ยวฉันจ่ายเอง
เฮ้ยไม่เป็นไรโดเดี๋ยวนี้ป๊อปจ่ายเอง
อุ๊ยขอบใจนะป๊อป
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวพี่โอนนะคะ
ได้ค่ะ
เอ้ย พวกแก แบตหมดอ่ะ อุ้ยแบตฉันหมดอ่ะ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวฉันจ่ายเอง เดี๋ยวผมจ่ายนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่สัญญาเลยว่ารอบหน้าเนี่ยฉันจะไม่พลาดฉันจะต้องเป็นคนจ่ายเองให้ได้โอเคไหม
ได้ไม่มีปัญหา
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะ เจอกันจ้าสาว
บาย ไป
หิวไหมน้ำอ่ะเอาของเจไปด้วยดิ
ได้เหรอ
เอาดิ
ไม่เอา
อิ่มจังตังอยู่ครบแบตก็ยังเต็มอยู่เลย อารมณ์ดีจังเลยอ่ะเรานี่ฉลาดจริงๆเลย นั่น ยายหวานโดเนี่ย
กินเองดิ
เฮ้ย
แห้งไปหน่อยนะขอน้ำปลาเขาดีปะ เป็นคน I love sodium เขา
อ้าวหวานโด อุ๊ยบังเอิญจังเลยอ่ะนี่พวกแกมากินข้าวร้านนี้เหรอมานานหรือยังอ่ะเฮ้อ ยังไงยังไง เฮ้ย เดี๋ยวนะ สั่งแค่เนี้ยมันจะพอกินเหรอ น้องคะขอเมนูหน่อยค่ะ นี่พวกแกกินต่อได้ตามสบายเลยนะกินเลยกินเลยไม่ต้องเกรงใจนะจ๊ะ
รับอะไรเพิ่มดีคะ
วันนี้ไก่ย่างมีไหม
มีค่ะ
โอเคงั้นเอาไก่ย่าง5 ไม้แล้วก็เอาไอ้นี่ด้วยไอ้เนี่ยอันไม่รู้อะไรเอาเพิ่มอีกจานหนึ่งแล้วก็น้ำพี่ขอแบบน้ำของเพื่อนเลยแต่ขอแก้วสวยกว่านะ
ได้ค่ะ เป็นแก้วไวน์นะคะ
จ้ะ
รอสักครู่นะคะ
เอาเลย อุ้ยนี่พวกแก กินเต็มที่ได้เลยรอบเนี้ยฉันจ่ายเองตามสบายได้เอ้ย
ขอบใจนะแก แล้ว มาทำอะไรแถวนี้อ่ะ
อ๋อ พอดีฉันก็มาหาอะไรกินแถวนี้แหละแต่ว่าเจอพวกแกพอดีก็เลยแบบแวะมา
บังเอิญดีเนาะ แต่ยังไงก็ขอบใจนะที่แกจะเลี้ยงพวกเรามื้อนี้
เฮ้ย สบายมากเลยโดก็ฉันทำตามสัญญาที่ให้ไว้รอบที่แล้วไงว่าฉันจะเป็นคนจ่ายเองรอบเนี้ยอย่ามาแย่งฉันจ่ายโอเคปะ อร่อยอ่ะยำขนมจีนเหรอขอเลยนะเขาอยากรู้อ่ะ ได้อยู่นะ ไม่กินง้ออ่ะสั่งง้อมาไม่กินอ่ะ อ่ะมาพวกแกกินกันเต็มที่มาแล้วไก่เนี่ยเอ้ยร้านนี้อร่อยเรื่องไก่ มากจริงสาว เฮ้ยฉันชอบตรงมีกระดูกหนักๆเฮ้ย
อืม พี่หวาน แกอิ่มยัง
ก็อิ่มแล้วนะ
งั้นเช็คบิลเลยไหม
อืม
น้องครับ เดี๋ยว เช็คบิลนะครับ
ได้ค่ะ
อืม อืม อะไรอ่ะโอ้ย พวกแก ฉันไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะมีคนโทรมา
อืม
ได้ดิ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะ ทั้งหมด 2,500 บาทค่ะ
ป๊อปป๊อปเพื่อนรัก เสร็จหรือยังจ๊ะ
อ๋อใกล้แล้วใกล้แล้วจ้าหวานโดเพื่อนรัก
ไป ขอไปล้างมือด้วยนะ
อืม
เหนียวไก่อ่ะ เอ้ย
เหนียวมือ
มันไก่เออถูกแล้ว
อืม
มันมือ
ว้ากินฟรีอีกแล้วเว้ย เลิศโอ้โห ของยังเหลือเยอะอยู่เลยอ่ะ ไหนๆก็กินฟรีละ ขอกินต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะ อืมหอมมันอร่อยเหมือนกันเนี่ย อืม อืมอืมอืม อืมอืม โอ้ยอารมณ์ดีจังเลยอ่ะโอ้ยอิ่มจังตังอยู่ครบ อิ่มจังตังอยู่ครบ อิ่มจังตังอยู่ครบ อิ่มจังตังอยู่ครบเอ้ย
เดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรเหรอคะน้อง
ลูกค้าลืมของค่ะ
ของพี่เหรอ
ใช่ค่ะ เพื่อนรักของพี่ฝากไว้ ให้พี่เอากลับบ้านด้วยค่ะ
โอ้ย จริงเหรอเนี่ย แหม เพื่อนรักทั้งสองเนี่ยน่ารักจริงๆเลย น้องเชื่อไหมพี่เนี่ยรักเพื่อนพี่ทั้งสองคนมากๆเลย
ค่ะ เชื่อค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
อะ มีอะไรอีกเหรอคะ
พี่ลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะ เพื่อนรักของพี่ฝากนี่ไว้ค่ะ บิลค่าอาหารทั้งหมดค่ะ
อ้าว นี่เพื่อนพี่ยังไม่ได้จ่ายค่าอาหารเหรอ
เพื่อนพี่บอกว่าพี่จะเป็นคนจ่ายค่ะ ห้ามแย่งจ่าย หนูเลยเก็บบิลไว้ให้ค่ะ ทั้งหมด 2,500 บาทค่ะ
งั้นน้องคะพี่ขอสั่ง เหมือนกันเนี่ยหนึ่งชุดห่อกลับบ้าน
ค่ะ
ฮะ แกจะสั่งไปทำไมเนี่ย
ก็อยากสั่งเฉยๆอะ น้องคะของทั้งหมดเนี้ยเพื่อนพี่เป็นคนจ่ายนะนู่นอะมันคุยธุระอยู่ตรงนู้น
พวกพี่เป็นเพื่อนกันจริงๆหรอคะ
จริงสิ งั้นเดี๋ยวพี่เรียกให้ดูไหม
ได้ค่ะ
ป๊อปป๊อปเพื่อนรัก เสร็จหรือยังจ๊ะ
อ๋อใกล้แล้วใกล้แล้วจ้าหวานโดเพื่อนรัก
เห็นไหมล่ะ พี่กับเพื่อนคนนั้นอะเป็นเพื่อนรักกันจริงๆ
อ๋อ เชื่อแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่สองคนขอตัวกลับก่อน ส่วนบิลทั้งหมดเพื่อนพี่เป็นคนจ่าย แล้วก็อาหารที่สั่งไป ให้เขาเอากลับบ้าน
ได้ค่ะ
ฮะ 7,000 บาท
พี่จะชำระแบบไหนดีคะ เงินสดหรือว่าโอนคะ
มี5 บาท แป๊บนึงนะ พี่ไม่มีเงินสดเลยจ้ะมีอยู่5 บาท
ทางร้านเรารับโอนค่ะ
คือพี่ขอติดตังไว้ก่อนได้ไหมจ๊ะพอดีว่า แบตพี่หมดอะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ทางร้านเรามี power bank ให้ยืมค่ะ ชาร์จได้ทุกรุ่น ถ้าชาร์จเสร็จแล้วสามารถชำระจ่ายได้ตลอดเลยค่ะ
อ๋อ ร้านอะไรบริการดีขนาดนี้เนี่ย เตรียมพร้อมทุกอย่างเลย คือหวานไอโด ทำแสบนักนะ <laughs> พี่จำได้ว่าพี่มีอีกขีดนึงเดี๋ยวพี่โอนให้ฮะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ 7,000 เนาะ 6,000 ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
โอ เค 6,999 ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
7,000 นะโอเคเข้ายังจ้ะ
ค่ะ เข้าแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มากลับนะคะ
ค่ะ
7,000 เนาะ ขอไก่กลับบ้านหน่อยนะ
คิดจะเนียนกินฟรี เป็นไงล่ะ
ป่านนี้คงเงิบไปแล้วมั้ง คนอย่างเยป๊อปอะต้องเอาให้เข็ดจะได้ไม่ต้องทำแบบนี้อีก
อย่างเงี้ยแหละที่เขาว่าเห็นเขาใจดีให้เกรงใจ ไม่ใช่เอาเปรียบเนียนกินฟรีขนาดเนี้ยไอ้ป๊อปเอ้ย ของฟรีมีที่ไหน
อืม